สวัสดีพี่พี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญรุ่นเจริญพรนะครับ เจริญพรสามนะครับ มา ให้ชมนะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ อันนี้ เป็นเจริญพรสามพิมพ์เจริญพรบนนะครับ แบบขอบเรียบนะครับ แต่ว่าเป็นบล็อกทองคำนะ บล็อกทองคำเพราะว่าดูตรงปอปานะครับปอปาจะมีขีดนะครับ นะครับ ตรงแถวๆ หัวหัวปอปามีขีดนะครับ เป็นบล็อกทองคำนะครับ นี่ครับ ทองแดงมันปูสวยมากนะครับเหรียญนี้ เป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับ พิมพ์เจริญพรบนนะฮะ ตีตอกโคดศาลาแล้วก็โคดหัวเสือนะครับ ด้านข้างหลวงพ่อนะครับ เป็นแบบครึ่งองค์นะครับ รุ่นนี้ทีมงานคุณป๋องสุพรรณนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับคุณป๋องป๋องสุพรรณจัดสร้างเลยนะครับรุ่นนี้ ด้านหลังเขียนว่าเมตตามหานิยมนะ เลขโค้ดหนึ่งแปดหกห้านะครับ สร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ ปีนี้นะออก นะครับ ออกปีนี้เลยนะครับ ต้นต้นต้นปีของปีนี้นะครับ อันนี้ปลายปีแล้ว ตอนนี้เดือนกันยานะฮะ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สองนะครับ สองกันยาหกห้านะครับ เหรียญนี้ก็ออกปีหกห้าเหมือนกันแต่ออกต้นปีแล้วนะ ออกต้นต้นปีนะเหรียญนี้สวยนะ แล้วก็มีอีกพิมพ์หนึ่งนะ มี เป็นพิมพ์ขอบหนังสือนะครับ เป็นมีสองพิมพ์นะรุ่นนี้ รุ่นนี้มีสองพิมพ์นะ อันนี้เป็นขอบหนังสือนะ ตัวหนังสือก็จะ มีน้อยลงนะครับ แล้วราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้เป็นขอบตัวหนังสือนะครับ เป็นทองแดงมันปูเหมือนกันนะครับ เจริญพรบนนะครับ พิมพ์เจริญพรบนนะ แต่ว่าเป็นรุ่นเจริญพรสามนะ ด้านขอบก็จะเขียนว่าเจริญพรนะ ขอบเขียนว่าเจริญพรนะ นี้เป็น ขอบขอบตัวหนังสือนะครับ แล้วก็ขอบเรียบนะ มีสองพิมพ์แบบนี้นะ ราคาค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับสำหรับ ทองแดงมันปูนะ แล้วก็เป็นพิมพ์ของเจริญพรบนด้วยนะ เหรียญแบบมาเลยนะ เป็น เหรียญนี่ก็ เป็นเจริญพรเลยนะครับ เป็นเหรียญเจริญพรบนเลยนะ เป็น บล็อกเจริญพรเลยนะ แบบนี้นะ ทองแดงมันปูทั้งสองเหรียญนะ เหรียญนี้เลขโค้ดห้าหกเจ็ดเจ็ดนะ ตอนนี้อยู่ที่ราคา ราคาหลักพันขึ้นนะครับ หลักพันต้นๆนะครับ ประมาณพันสองพันสามนะครับ เหรียญหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยมีใครเอามาปล่อยให้เช่าบูชาแล้วนะครับ เป็น พิมพ์นี้นะครับ เขาเก็บหมดแล้วนะครับเป็นเจริญพรบนนะครับ แต่ว่าผมสองเหรียญนี้ผมมาแบ่งนะครับใครสนใจผมแบ่งให้ ในราคาเหรียญละ เหรียญนี้ผมเอาพันพันสองนะครับ ขอบหนังสือนะครับขอบตัวหนังสือพันสองนะครับ เหรียญนี้เป็นขอบเรียบนะครับเอาเหรียญละหนึ่งพันบาทนะครับ พันสองนะครับพันพันหนึ่งเอ่อหนึ่งพันนะครับหนึ่งพันแล้วก็นี่พันสองนะครับ รวมเป็นสองพันสองนะครับ สองพันสอง ถ้าเอาสองเหรียญนี่สองพันสองรวมส่งนะครับแต่ว่า ถ้าเอาเหรียญเดียวนี่ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ อันนี้หายากแล้วครับรุ่นเนื้อนี้นะครับแล้วก็เป็นเจริญพรพิมพ์เจริญพรบนแบบนี้นะเจริญพรสามเนี่ยอนาคตดังแน่นอนนะ เจริญพรสามนี่ เพราะว่าสร้างก็ไม่ได้สร้างเยอะนะสร้างแค่ไม่กี่ร้อยลังเองนะครับ นี่นะครับ ก็จะ อันนี้ตลับเขานะครับ อนาคตนี่หายากแน่นอนนะแล้วก็ราคาแพงแน่นอนนะครับรุ่นนี้ นะดังแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะ นี่แค่ออกปีหกห้าเองนะครับราคาก็ไปหลักพันแล้วนะครับ ตอนแรกก็หลักร้อยอยู่นะครับอยู่ที่หลักร้อยนะ ตอนนี้ราคาขึ้นหมดแล้วนะ บางที่ราคาประมูลนี่ ขึ้นไปสองสามร้อยเอ่อสองสองสามพันนะครับ เหรียญหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านด้านนอกนะตลับเขานะครับ ตลับเขาด้านนอกจะเป็นแบบนี้นะเขียนว่าเจริญพรสามนะครับ จะมีเจริญพรสามพิมพ์เจริญพรล่างแล้วก็พิมพ์เจริญพรบนนะครับ แล้วแต่ใครชอบนะจะเป็นรุ่นเนื้อไปก็มีนะครับ นะแต่ว่าของผมนี่ไม่ใช่ไม่มีรุ่นเนื้อแล้วนะครับเป็นให้ดูเป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับ นะแต่แบ่งแบ่งแบบว่า พิมพ์นิยมเลยนะครับนะพิมพ์เจริญพรบนเลยนะ ตอนนี้ครับเป็นเจริญพรบนจริงๆนะครับรุ่นเจริญเจริญ รุ่นเจริญพรบนจริงๆก็จะราคาจะจะแพงแล้วนะครับ หายากแล้วนะครับตอนนี้ แต่เจริญพรสามนี่หาได้อยู่นะครับ นะใครสนใจก็ราคาตามนี้เลยนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับทักตาม ไอ ดี ไอ ดี ไลน์นะครับ ที่ให้ไว้ใต้คลิปนะครับทักมาได้เลยนะครับ